จอแล้ว คอนโดหรูสไตล์รีสอร์ทที่อยู่ติดแอร์พอร์ตลิงก์แค่ 2 นาทีเท่านั้น วันนี้เราก็อยู่กันที่โครงการดีคอนโดอ่อนนุชพระราม 9 ทำเลดีติดแอร์พอร์ตลิงก์ทับช้าง แค่ 2 นาทีก็ถึงแล้ว ห้องนี้มาในขนาดใหญ่ถึง 30 ตารางเมตรเลยนะเพื่อนๆ แถมตัวห้องเขาก็ยังแบ่งสัดส่วนให้ดีมากๆ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยจัดเต็มทั้งห้องเลย มีเฟอร์ครบทุกโซนเลยนะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญก็ยังเป็นเฟอร์ใหม่ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เตียงกับตู้ที่เขาให้บอกเลยว่าใหญ่จุใจมากๆ แล้วห้องนี้ยังเป็นห้องครัวแบบแยกด้วยนะเพื่อนๆ เวลาทำอาหารไม่ส่งกลิ่นเหม็นเลยโซนระเบียงขนาดกำลังพอดี แล้ว location คือดีงามมาก นอกจากใกล้แอร์พอร์ตลิงก์บ้านทับช้างแล้ว ยังใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะเพื่อนๆ แล้วที่นี่เดินทางง่ายมากไม่ว่าจะเป็นเส้นพระราม 9 ศรีนครินทร์ ลาดกระบัง หรือสุวรรณภูมิก็เดินทางได้หมดเลย ส่วนกลางที่นี่หรูหรามากๆ มีให้ทั้งฟิตเนสและสระว่ายน้ำ มีสวนหย่อมด้วยนะเพื่อนๆ ได้ทั้งหมดนี้ในงบล้านต้นๆเท่านั้น